พี่สาว กลับมาแล้วค่ะ หิวหรือยังกินของว่างไหม เฮ้ย ทำต่ออีกนิดเดียวดีกว่า หมับ กรี๊ด อย่านะ อย่ามาหลอกหลอนหนูเลย ซาโตมิเกิดอะไรขึ้น พี่เขาฮือฮือพูดแบบนี้อีกแล้ว ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ หนูพูดจริงๆนะคะ ฮือฮือ จ้าจ้าโอ้โอ้ พ่อกับแม่คงไม่เชื่อเราสินะ เอ๊ะ รอยมือของพี่ นี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น น่ากลัวจัง แม่คะ พ่อคะ หนูสอบได้ที่ 5เชียวนะ จริงเหรอยูโกะ ได้ที่ 1อีกแล้วเหรอเนี่ย ยังไงก็ห้ามหักโหมเกินไปนะลูกรู้ไหม ที่สนใจแต่พี่ทีเรานะ ถ้าพี่ยูโกะหายไปจากโลกนี้ก็คงดีสินะ ฉันเกลียดพี่ สโตมิ คืนมานะนั่นตุ๊กตาตัวโปรดของพี่นะ ขอเล่นหน่อยไม่ได้หรือไงทำเป็นห่วง เบามือหน่อยสิ เชอะ ห่วงนักหรอ นี่แน่ อย่านะ ทำเกินไปแล้วนะ เอียด ไม่นึกว่าจะเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ แบบนั้นขึ้นเพราะความอิจฉาของเราแท้ๆ ผ่านไปตั้ง3ปีแล้วยังมาหลอกกันอีกนะ ขอร้องหล่าหยุดสักที วิ่ง ไปก่อนนะคะ แล้วจะซื้อของมาฝากให้ ถึงแล้วโทรหาแม่ด้วยนะ เดินทางดีๆนะลูก เอ๊ะ รอยอะไรน่ะ เมื่อวานยังไม่มีเลยนะ เลยนี่ กรี๊ด อย่านะ กรี๊ด แม่ขาพ่อขาช่วยหนูด้วย นั่นเสียงซาโตมินี่ เอ๊ะ พี่คะอย่านะ ซาโตมิเป็นอะไรน่ะ ทำไมทำท่าแปลกๆแบบนั้น เกิดอะไรขึ้นลูก โอ๊ยช่วยหนูด้วย หนูขอโทษปล่อยหนูไปเถอะ โอ๊ย ซาโตมิเป็นลมไปแล้ว ซาโตมิ ซาโตมิ หมอบอกว่าต้องรักษา1สัปดาห์ อดไปทัศนศึกษาเลย เอานะลูก ข่าวด่วน ประมาณ 10 นาฬิกาเกิดอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียน ABC ตกหน้าผา โรงเรียนลูก ครูและนักเรียนในรถเสียชีวิตทั้งหมด นั่นรถบัสที่ลูกต้องขึ้นใช่ไหม คาดว่าสาเหตุเกิดจากคนขับหลับใน ถ้าเราอยู่ในรถบัสคันนั้น อย่า อย่าไปนะ พี่รู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอุบัติเหตุ เลยทำให้หนูไปไม่ได้สินะ พี่ทำขึ้นเพื่อหนูเหรอเนี่ย ขอบคุณมากนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับผีญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย